กินผักลูกกินผัก อ่ากินผัก เลย ผักสดสดผักสดสด อ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะแบ่งกัน มีสองตัวก็ต้องแบ่งกันนะ หารสองนะมีสองตัวก็ต้องหารสองนะ เออ มันจะ happy ตอนที่หารกันลงตัว หารกันไม่ลงตัวเห็นไหม สร้อยเงินกับ สร้อยทองกับไอ้โต้งชนกันตายเดี้ยงไปข้างหนึ่ง เรียบร้อยไปทั้งคู่เห็นไหม ย้อนหารกันไม่ลงตัว มันไม่ยอมกันนะ ภูเขาต้องยอมกันนะ เออกิน ต้องแบ่งกัน มีน้อยก็แบ่งกันมีมากก็แบ่งกัน อย่าอ่วงไว้คนเดียว